ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราจะได้มีโอกาส เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการดำเนินชีวิตต่อไป ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องทุกท่านก็มีความหิวกระหาย ที่จะรับฟังสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะสอนกับเรานะครับผมก็อธิษฐานขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงเราในบ่ายวันนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเราในการดำเนินชีวิตต่อไป นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันกับทุกท่านในเรื่องของ สันติสุขจากพระเจ้า นะครับ พี่น้องครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่ในสังคมหรือในสิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีสิ่งที่ทำให้เราขาดสันติสุข ได้อยู่ทุกวัน นะครับแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ใส่ ความสามารถอันหนึ่งให้กับเราอยู่ข้างในตัวเรานะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะ มีสันติสุข ได้อยู่ทุกเวลา นั่นหมายความว่าสามารถที่จะมีความสุข ได้นะครับเหมือนกับที่พระเจ้าทรงเป็นอยู่ในเวลานี้ในสวรรค์ เราอาจจะสงสัยว่า มันจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะในเมื่อเราเองก็ เจอกับเรื่องราวต่างๆที่ท้าทายให้เราเองขาดสันติสุขอยู่ทุกวันนะครับแต่ถ้าเราศึกษาในพระวจนะของพระเจ้าดีๆเนี่ยเราจะพบว่าพระองค์ทรงมีคำตอบให้กับเรานะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านลองดูในพระธรรมสดุดีบทที่ 94 ข้อที่ 13 นะครับ พระเจ้าได้บอกไว้ว่า เพื่อจะให้เขาพักจากวันลำบาก จนกว่าจะขุดบ่อไว้ให้คนชั่ว นะครับ ถ้าเราอ่านในฉบับแปลภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะ เข้าใจในระดับหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่เข้าใจมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูในฉบับภาษาอังกฤษนะครับเราจะเข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า ข้อความตอนนี้เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ภาษาไทยบอกว่า ในสดุดีบทที่ 94 ข้อที่ 13 นะครับบอกว่า เพื่อจะให้เขาพักจากวันลำบาก จนกว่าจะขุดบ่อไว้ให้คนชั่ว แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนไว้ว่า God has given us the power to remain calm in the times of adversity นะครับ เมื่อเราอ่านดูแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจได้อย่างชัดเจนเลยว่า พระเจ้าเนี่ยได้ทรงประทาน อำนาจให้กับเรานะครับที่จะสามารถสงบสุขได้ ท่ามกลางปัญหา นะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจเลยว่า พระองค์เนี่ยได้ใส่ความสามารถบางอย่างให้กับเรา ที่จะทำให้เรา มีชีวิตที่สงบได้ ท่ามกลางปัญหา นะครับ ถามว่า สิ่งเหล่านี้อยู่ตรงไหนล่ะนะครับอยู่ข้างในตัวเราอยู่แล้ว นะครับแต่เราจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้ที่จะดึงเอาความสามารถอันนี้เนี่ยออกมาได้ นะครับ บางครั้งเราเข้าใจว่าการที่เราจะมีสันติสุขเนี่ยก็คือการที่เรา อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีการท้าทายอะไรเลย ทุกอย่างดีหมดนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือว่า ชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเจอกับสิ่งที่ท้าทายเรา นะครับแต่เราสามารถที่จะ เอาชนะสิ่งที่ท้าทายเราได้ นะครับ และเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงมีอยู่ในเวลานี้ในสวรรค์ นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ ข้อพระคัมภีร์สั้นๆอยู่3ตอนด้วยกันนะครับที่จะเป็นการ ช่วยเราในการดึงเอาความสามารถที่พระเจ้าใส่ให้กับเรานะครับที่จะสามารถมีสันติสุขอยู่ตลอดเวลาได้นะครับ อันแรกอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่23ถึง24นะครับเอเฟซัสบทที่4ข้อที่23ถึง24และจงให้จิตใจของท่านเปลี่ยนใหม่ และให้ท่านสวมมนุษย์ใหม่ ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้า ในความชอบธรรม และความบริสุทธิ์ที่แท้จริง พี่น้องครับเมื่อเราบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยนะครับ เราก็มีมนุษย์ใหม่อยู่ข้างในก็คือวิญญาณของเราที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างตามพระฉายของพระเจ้า นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีมนุษย์เก่าก็คือเนื้อหนังของเราที่ยังอยู่ภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ นะครับ มนุษย์เก่าก็คือเนื้อหนังของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเอ็นเอียงไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก เมื่อเราเจอกับเรื่องราวอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ย มนุษย์เก่าหรือว่าเนื้อหนังของเราเนี่ยก็มักที่จะ คล้อยตามกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ และจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราเองเนี่ยอาจจะเดินผิดพลาดได้เพราะว่าถ้าเราตามความต้องการของฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยเราก็จะพลาดจากสิ่งที่เรามีเราเป็นในฝ่ายวิญญาณ นะครับ แต่ทีนี้ถามว่าเราจะทำอย่างไรดีล่ะที่จะให้มนุษย์ใหม่ของเราก็คือวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เนี่ย สามารถที่จะควบคุม มนุษย์เก่าของเราได้ประตูอยู่ตรงนี้ครับพระเจ้าบอกว่า จงให้จิตใจของท่านเปลี่ยนใหม่ นะครับก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องให้จิตใจของเราเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะครับเพื่อที่ว่า เราจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและ อะไรดียอดเยี่ยม นะครับเมื่อจิตใจของเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดึงเอาความสามารถที่อยู่ภายในวิญญาณของเราเนี่ยออกมาเป็นประสบการณ์จริงในฝ่ายกายภาพได้ นะครับประตูที่จะทำให้มนุษย์ใหม่หรือมนุษย์ฝ่ายวิญญาณเนี่ยสามารถควบคุมมนุษย์เก่าหรือมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังได้เนี่ยก็คืออยู่ที่จิตใจของเรา และอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าจิตใจเนี่ยประกอบด้วยความคิด อารมณ์ความรู้สึกและแรงปรารถนา เมื่อเราให้ พระวจนะของพระเจ้าหรือความจริงของพระองค์เนี่ยมา เปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเนี่ย ความคิดของเราก็จะเปลี่ยน นะครับเมื่อความคิดของเราเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปก็คือว่าเราจะมีอารมณ์ที่ สงบนิ่งมากขึ้นเหมือนกับที่พระเจ้าทรงเป็น นะครับและทำให้แรงปรารถนาหรือว่าแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่พระเจ้าเป็น นะครับแต่ว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราจะต้องทำด้วย ตัวของเราเองคือพระองค์ใส่ความสามารถให้กับเราในการที่จะเปลี่ยนนะครับแล้วเราก็ต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนด้วยตัวของเราเองโดยใช้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมาเป็นเหมือนน้ำที่ล้างจิตใจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันที่เราได้มีโอกาสได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า หรือว่าอ่านพระวจนะของพระเจ้าหรือว่าใคร่ครวญถ้อยคำของพระองค์เนี่ยก็จะเป็นการที่ให้ความจริงของพระองค์เนี่ยเปลี่ยนจิตใจของเรา นะครับซึ่งเป็นจุดที่ เรากำลังทำกันอยู่ในเวลานี้นะครับทุกคริสตจักรนะครับก็พยายามทำอยู่ก็คือว่า ประกาศความจริงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระองค์เพื่อให้ถ้อยคำของพระองค์เนี่ยมาเปลี่ยนจิตใจของเรา นะครับที่เรามาโบสถ์ที่เรามาประชุมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกวันอาทิตย์หรือระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะให้ถ้อยคำของพระองค์เนี่ย เปลี่ยนเราในด้านจิตใจนะครับ ถามว่า จิตใจของเราทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้จิตใจของเราเนี่ยปักอยู่กับอะไร นะครับเรา เอาความคิดเอาอารมณ์ของเราเอาแรงปรารถนาของเราเนี่ย ปักอยู่กับสิ่งที่เป็นความจริงในฝ่ายวิญญาณหรือว่า ข้อเท็จจริงในฝ่ายกายภาพเราต้องตัดสินใจเลือกเอาแต่ด้วยความเป็นมนุษย์ในฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยเราก็มักที่จะมองไปในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยจะเป็นความจริงตลอดไป เหมือนกับที่โยบเนี่ยเผชิญกับปัญหาในชีวิตเนี่ย ในช่วงเวลาสั้นๆประมาณ 8-9 เดือนที่เขาเผชิญปัญหาเนี่ยเขาก็เอา จิตใจของเขาเนี่ยไปผูกมัดหรือไปผูกติดอยู่กับ ข้อเท็จจริงนะครับแล้วเขาเกิดความท้อใจ แต่เมื่อเขา อธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าได้บอกความจริงกับเขาเนี่ย พระวจนะของพระเจ้าก็ได้เปลี่ยนจิตใจของเขาเสียใหม่ให้เขามอง ไปยังที่ใหม่ เมื่อเขามองไปยังที่ใหม่เนี่ยเขาก็พบว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว และเมื่อเขามองถูกจุดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาได้ ปัญหาที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ช่วงที่เขาได้รับพระพรจากพระเจ้าที่มากกว่าเดิมถึง2เท่าเนี่ยมันกินระยะเวลาหลายสิบปีเหลือเกิน นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้พระคัมภีร์เลยสอนเราให้เราฝังความคิดจิตใจของเราเนี่ยไว้กับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ได้หมายความว่าให้เราดำเนินชีวิตแบบ อะไรก็ตามทุกอย่างเป็นฝ่ายวิญญาณไปหมดไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะพระเจ้ารู้ว่าเราเองก็ยังมีส่วนประกอบ1ใน3ส่วนก็คือ ร่างกายซึ่งเป็นฝ่ายเนื้อหนังอยู่ นะครับแต่เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตในฝ่าย กายภาพ แล้วก็ดำเนินชีวิตไปในฝ่ายวิญญาณเนี่ยพร้อมๆกันได้ นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง แยกตัวเองออกไปในสถานที่ที่แบบ เป็นฝ่ายวิญญาณอย่างเดียว เพื่อที่ว่าเราจะสามารถอยู่ในโลกของฝ่ายวิญญาณตลอดเวลานะครับเราไม่จำเป็นต้องหนีปัญหาไปอยู่ในที่ที่สงบตลอดเวลาเพื่อที่เราจะสามารถให้จิตใจของเราสงบนะครับเราสามารถที่จะมีชีวิตที่สงบ มีจิตใจที่ดีได้เนี่ย ท่ามกลาง สิ่งต่างๆที่ท้าทายเรา นะครับเพียงแค่เราให้จิตใจของเราเนี่ยอยู่กับความจริงในฝ่ายวิญญาณ นะครับ คือเรามองไปที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า มองไปที่สิ่งที่เราเป็นในฝ่ายวิญญาณเนี่ย แล้วเราเข้าใจว่า วันหนึ่งเนี่ยเราจะไปถึงจุดๆนั้นอย่างแน่นอนเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะมีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตได้ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเผชิญกับความเจ็บป่วยเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองเราเอาจิตใจของเราเนี่ยไปมองไปที่ข้อเท็จจริงในฝ่ายกายภาพเนี่ย เราก็จะเกิดความหมดกำลังใจแล้วว่า เราเองเนี่ย จะเจ็บป่วยต่อไป แต่ว่าถ้าเราเอา จิตใจของเราเนี่ยมองไปที่ ตัวตนในฝ่ายวิญญาณของเราก็คือเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าเนี่ยเราจะพบว่าเราหายแล้ว นะครับแล้วเราจะรู้ว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะสามารถไปถึงจุดๆนั้นที่เราหายจริงๆเมื่อเราเข้าใจแบบนี้เนี่ย เราก็จะสามารถก้าวข้ามผ่าน ปัญหาเกี่ยวกับความเจ็บป่วยไปได้ เมื่อเราเผชิญกับความขาดแคลนหรือปัญหาในชีวิตเนี่ยให้เรามองไปที่ความจริงในฝ่ายวิญญาณว่าเราเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากความยากจนนะครับพ้นแล้วจากปัญหาทุกอย่าง และเราก็จะมีกำลังใจที่จะสามารถก้าวข้ามผ่านข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความยากจนหรือว่าปัญหาที่เราเผชิญไปได้ นะครับ สำคัญอยู่ตรงที่ว่าเรามองที่ไหน ถ้าเรามองไปที่จุดที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจที่จะสามารถก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปได้ ผมพบว่าอันนี้เป็นจุดที่ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนด้วยตัวของเราเอง เราไม่สามารถที่จะขอให้ใครเนี่ยมาอธิษฐาน ให้กับเรา หรือวางมือให้กับเรานะครับเพื่อที่เราจะสามารถที่จะ ไปถึงจุดนั้นได้นะครับต่อให้มีคนมาหนุนใจเรามากแค่ไหน ต่อให้มีคนมาอธิษฐานเผื่อเรามากเพียงไร ถ้าจิตใจของเรายังเลือกที่จะมองไปที่ข้อเท็จจริงในฝ่ายกายภาพอยู่เนี่ย มันก็จะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับมันก็จะคงเป็นเหมือนเดิม จนกว่าเราจะลุกขึ้นด้วยตัวของเราเองแล้วบอกว่าเราจะเปลี่ยนจริงๆแล้วนะครับเราจะให้จิตใจของเราเนี่ยอยู่ที่ความจริงที่เป็นฝ่ายวิญญาณจากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจแบบนั้นด้วยตัวของเราเองเนี่ยพระเจ้าก็จะทำการอัศจรรย์ผ่านทางชีวิตของเรา นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอให้ใครอธิษฐานหรือวางมือให้กับเราเลยก็ได้ เรามีความสามารถอยู่ภายในที่จะเปลี่ยนได้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วโดยกำลังที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะของพระเจ้า นะครับแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีพี่น้องในพระกายที่คอยหนุนใจเราเพราะว่า บางครั้งเนี่ย เราเองก็อาจจะไม่สามารถที่จะ อยู่ในสภาวะที่เข้มแข็งได้ตลอดเวลา ที่จะสามารถหนุนใจเราเองได้นะครับบางครั้งเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่ทำให้ร่างกายของเราทรุดลงจนไม่สามารถที่จะใช้ความเชื่อด้วยตัวของเราเองได้เนี่ยบางครั้งจุดนั้นเนี่ยอาจจะต้อง พึ่งหรือว่าอาศัยความเชื่อของผู้ที่มีความเชื่อที่มากกว่าเนี่ยคอยเสริมเรานะครับแต่ผมพูดถึงว่าถ้าในกรณีที่เรายังสามารถที่จะ ใช้ความเชื่อด้วยตัวของเราเองได้เนี่ย การที่เราใช้ความเชื่อด้วยตัวของเราเองเนี่ยก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านจุดต่างๆในชีวิตของเราไปได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อพระคัมภีร์อันที่2นะครับก็คืออยู่ใน2โครินธ์บทที่3ข้อที่17นะครับ2โครินธ์บทที่3ข้อที่17นะครับบอกว่า บัดนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหน เสรีภาพก็อยู่ที่นั่น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฉบับภาษาอังกฤษนะครับเราจะเข้าใจมากขึ้นเลยนะครับเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ พระคัมภีร์ในข้อภาษาอังกฤษตอนนี้เนี่ยบอกไว้ว่า For the Lord is the Spirit and wherever the Spirit of the Lord is there is freedom นะครับ จะสังเกตว่าพระคัมภีร์เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยได้ใช้คำว่า is นะครับ เป็นการบ่งบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเป็น สิ่งที่เป็นปัจจุบัน นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า บัดนี้พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณเนี่ยทรงอยู่ในปัจจุบัน นะครับ และพระองค์ทรงอยู่ที่ไหนเนี่ยเสรีภาพก็อยู่ที่นั่น นะครับผม หลักการอันที่สองนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะเป็นผู้ที่มีสันติสุขได้ตลอดเวลานอกเหนือจากการที่เราเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ย อันที่สองก็คือว่า เราจำเป็นต้องอยู่กับการทรงสถิตของพระเจ้า นะครับ และการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงอยู่กับเราในปัจจุบัน นะครับ พี่น้องครับตรงนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่มีความสุขหรือสันติสุขก็คือว่า เราเอาชีวิตของเราเองเนี่ยไปผูกติดอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือว่าไปเป็นกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตมากจนเกินไป นะครับคือเราไม่ได้อยู่ในโมเมนต์ที่เป็นปัจจุบัน นะครับ ผมเองเคยมีประสบการณ์คือว่า เวลาที่เรามาเจอพี่น้องที่โบสถ์เนี่ยนะครับ แทนที่เราจะ ให้ ความคิดของเราอยู่กับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีในปัจจุบันเนี่ย เราก็มักจะคิดไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องในอนาคต นะครับจนทำให้เราพลาดจากสิ่งดีๆที่เรามีในปัจจุบันไป เพราะถ้าเรามองดูเนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราไม่สบายใจเลยบางอย่างเนี่ยนะครับให้เราถามตัวเองเลยว่าไอ้เรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลานี้หรือเปล่า นะครับผมเชื่อว่าถ้าไหนท่านถามตัวเองแบบนี้เนี่ยจะพบว่ามากกว่า 90% เนี่ยปัญหาที่เรากำลังคิดอยู่ในความคิดของเราเนี่ย มักจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันหรอก แต่จะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองมากกว่าก็คือว่าเรามักจะไปฝังความคิดของเราอยู่กับอดีต นะครับหรือว่าไปคิดวิตกกังวลถึงอนาคตมากจนเกินไป นะครับง่ายๆเลยคือว่า เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ บางครั้งเรามาโบสถ์เนี่ยเราก็คิดกังวลเรื่องของการเงินใช่ไหมครับแต่ถามว่าณเวลานี้เรามีปัญหาการเงินหรือเปล่า คือถ้าเรามองในโมเมนต์ของปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่า ถ้าเรามาโบสถ์เนี่ยนะครับเราไม่ได้มีปัญหาการเงินเลยเพราะว่า เรามาที่โบสถ์เนี่ยเราก็มีอาหาร ไว้ทานใช่ไหมครับมีที่อยู่อาศัย มีที่นั่งมีเครื่องปรับอากาศ มีเครื่องอำนวยความสะดวกของทุกอย่างพร้อม นะครับเราไม่ได้เป็นคนที่ขาดแคลนอะไร นะครับแต่การที่เรามีความวิตกกังวลในขณะที่เรามาโบสถ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเอา ความคิดของเราเนี่ยไปอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานหรือเปล่าที่เรา ล้มเหลวทางการงานหรือทางเศรษฐกิจ หรือเราเอาความคิดของเราไปอยู่ที่อนาคตหรือเปล่าว่ามื้อต่อไปเราจะทานอะไรเราจะมีกินมีใช้เพียงพอหรือเปล่าเนี่ย นั่นคือการที่เราเอาตัวเองไปอยู่กับอดีตหรืออนาคตมากจนเกินไป นะครับจนพระคัมภีร์ต้องย้ำกับเราว่า บัดนี้นะครับคือเดี๋ยวนี้คือในปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าทรงอยู่กับเราและพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ นะครับและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่นนะครับพระเจ้าต้องการจะบอกกับเราผ่านทางข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าให้เรามองสิ่งที่เป็น ในปัจจุบัน นะครับอย่าไป มองในอดีตหรือกังวลอนาคต นะครับถ้าเราสามารถที่จะให้ความคิดของเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆได้เนี่ยนะครับเราจะเป็นคนที่มีความสุข นะครับตลอดเวลาได้เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราในเวลานี้ นะครับพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราเมื่อวาน นะครับหรือพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราในอนาคตแต่พระองค์ทรงอยู่กับเราในเวลานี้ พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณที่อยู่กับเราณตอนนี้นะครับเมื่อเราตระหนักได้แบบนี้เนี่ยเราจะพบว่าให้เรานิ่งเสียและรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะว่า พระเจ้าอยู่กับเรา นะครับถ้าพระเจ้าอยู่กับเราเนี่ยเราจะต้องกลัวอะไรใช่ไหมครับ นะครับพระเจ้าอยู่กับเราเนี่ยพระองค์สามารถที่จะช่วยเราในทุกปัญหาได้ แต่เราจำเป็นที่จะต้องจูน ตัวเราเองเข้ากับพระเจ้าให้ได้ด้วยว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราในเวลานี้ ให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากกว่าที่จะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต นะครับเพราะหลายครั้งเนี่ยเราจะทำอะไรบางอย่างในเวลานี้เราทำไม่ได้เพราะว่าเรากังวลนะครับเราคิดไปต่างๆนานา แต่ถ้าเกิดเราตัดอดีตตัดอนาคตได้เนี่ยแล้วเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับพระเจ้าเนี่ยเราจะมีกำลังในการทำสิ่งต่างๆต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยบอกให้เราเดินหน้าต่อไปนะครับอยู่กับปัจจุบันและก้าวต่อไป เหมือนกับตอนที่ สมัยเมื่อ ยุคของโยชูวาเนี่ยนะครับจะต้องข้ามทะเลเนี่ยนะครับข้ามแม่น้ำไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าให้เดินคือให้ เดินต่อไปนะครับพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ยกไม้เท้าขึ้นเหมือนกับที่โมเสสทำนะครับแต่ว่าพระเจ้าบอกให้เดินต่อไป โยชูวาเนี่ยก็ต้องใช้ความเชื่อแล้วครับว่า เมื่อเราเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะจมน้ำหรือเปล่านะครับแต่พระเจ้าบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันและเดินต่อไปเถอะนะครับพระเจ้าบอกว่า keep on walking คือให้เดินต่อไปนะครับเมื่อเราเดินต่อไปเนี่ยเราก็พบว่าการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นก็คือว่า แม่น้ำก็แยกออกทำให้เขาสามารถที่จะเดินต่อไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีมุมมองแบบนี้คือว่าให้เราเดินต่อไปนะครับอยู่กับปัจจุบันและเดินหน้าต่อไปเราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตที่มีสันติสุขได้ นะครับ สุดท้ายนะครับอยู่ในข้อพระคัมภีร์ปัญญาจารย์นะครับบทที่7ข้อที่8นะครับปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่8นะครับ บอกว่า เบื้องปลายแห่งสิ่งใดๆ ก็ดีกว่าเบื้องต้นแห่งสิ่งนั้นๆนะครับ เบื้องปลายแห่งสิ่งใดๆ ก็ดีกว่าเบื้องต้นแห่งสิ่งนั้นๆนะครับ พระเจ้าต้องการจะบอกกับเราว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตเนี่ยดีแน่นอน นะครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเรามีอนาคตที่สวยงาม นะครับ เรามีสิ่งที่ดีรอคอยเราอยู่ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ ไป จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็น สิ่งที่ปัญหาที่เราเจอมากจนเกินไปจนเราลืมไปว่าเรามีสิ่งที่ดีรอเราอยู่ อย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่รู้จักกับพระเจ้ามา ก็ยอมรับนะครับว่าแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยคือแต่ละวันที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเรื่องที่เข้ามาในชีวิตบ้างเนี่ยแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่า วันนี้เนี่ยดีกว่าเมื่อวาน และวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อเดือนที่แล้ว ดีกว่าเมื่อปีที่แล้วดีกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว นะครับเราจะโตขึ้นเติบโตขึ้นทุกวัน นะครับและเมื่อเราเติบโตในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นทุกวันเนี่ย เราก็มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และสิ่งที่เป็นความจริงในฝ่ายกายภาพเนี่ย ก็ดีขึ้น เราสุขภาพดีขึ้นเรา มั่งมีมากขึ้นเรามีสิ่งต่างๆในชีวิตที่ดีมากขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะครับ แต่ว่า เราจำเป็นที่จะต้องมองอย่างนี้ครับว่า เบื้องปลายหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในบั้นปลายเนี่ยจะต้องดีแน่นอน การที่เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกแล้วว่าเรายังไปไม่ถึงจุดนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็น นะครับเพราะถ้าเราไปถึงจุดนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องจากร่างกายนี้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์คือภารกิจของการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ของเราเนี่ยก็สิ้นสุดลงแล้ว แต่เพราะว่าเรายัง มีภารกิจที่ยังไม่สิ้นสุดเรายังต้องก้าวต่อไปเนี่ยเรายังต้องเป็นคนคนนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นเนี่ยเราก็เลยยังต้องมีชีวิตอยู่ในวันนี้ต่อไปเพื่อเราจะสามารถดีขึ้นดีขึ้นเพื่อที่จะเป็นคนคนนั้นได้ แต่การที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้เร็วหรือช้าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าละเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนดแผนการที่ดีให้กับเราแล้วนะครับพระเจ้าได้ทรงเห็นเราแล้วว่าเราจะเป็นคนคนนั้นแหละที่ดีในอนาคต แต่เราเองเนี่ยเห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าเห็นหรือเปล่า ถ้าเราเห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าเห็นเนี่ยเราก็จะสามารถดึงตัวเองไปถึงจุดๆนั้นได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับ ผมเคยมีความสงสัยนะครับว่าตอนที่ผมเป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ย ผมเองก็ยังไม่เติบโตใช่ไหมครับในเรื่องของฝ่ายวิญญาณจิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่เติบโตมุมมองความคิดที่เรามีต่อปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนกับทารกอยู่นะครับแต่ทำไมพระเจ้าถึงอดทนกับคนแบบนี้ได้ ทำไมพระเจ้าถึงมีความหวัง กับคนแบบนี้ได้เพราะว่า เมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่น้องที่บังเกิดใหม่ใหม่ๆเนี่ยแล้วก็พบว่ามีหลายอย่างในตัวพี่น้องที่เราเองอดทนไม่ไหว นะครับเพราะว่า เราเติบโตมาในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็มีความเชื่อมีความรู้สึกมีอารมณ์มีแรงปรารถนาที่เติบโตในระดับหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อเราไปคุยกับพี่น้องที่อาจจะเป็นเด็กในฝ่ายวิญญาณกว่าเราเนี่ยเราก็เกิดความอดทนที่ต่ำก็คือหมายความว่าเรารู้สึกว่าทำไมเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจสักที นะครับ บางทีทำไมเขาถึงติดอยู่กับปัญหาบางอย่างซึ่งเราสามารถที่จะหลุดออกมาได้โดยที่ ใช้เวลาไม่นานแต่อธิบายแค่ไหนหนุนใจแค่ไหนเนี่ยเขาก็ไปไม่ถึงจุดนั้นหรือเขาจะไม่เก็ตอย่างที่เราเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เกิดความหมดความอดทนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าผมก็เคยเกิดความสงสัยว่าแล้วทำไมพระเจ้าถึงอดทนกับเราได้ในเมื่อเราเองยังเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าการที่พระเจ้าอดทนกับเราในฐานะที่เรายังเป็นเด็กอยู่ได้เนี่ยเป็นเพราะพระเจ้าไม่ได้มองเราในเวลานี้ พระองค์เห็นเราในอนาคตแล้วว่าเราจะเป็นคนคนนั้นที่สมบูรณ์ นะครับและพระองค์ก็เห็นแล้วว่าอีกไม่นานเนี่ยเราจะเป็นคนคนนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยมีความหวัง และมีกำลังใจกับเราอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าวันนี้เราอาจจะผิดพลาดเราอาจจะล้มเหลวเราอาจจะทำสิ่งต่างๆที่ไม่สมควรเนี่ยแต่พระเจ้าก็อดทนกับเราพระองค์มีความอดทนนานนะครับและอ่อนโยนและพระองค์ทรงเห็นเรา ว่าเราจะเป็นคนคนนั้นที่พระองค์อยากให้เราเป็นและนี่คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของผู้ที่เติบโตในฝ่ายวิญญาณคือเราจะมีความอดทนนานและก็ทำคุณให้ นะครับเมื่อเราเจอกับพี่น้องที่มีความเชื่อน้อยกว่าเรานะครับเติบโตน้อยกว่าเราและเขาอาจจะยังมีอะไรบางอย่างซึ่ง ไม่เหมือนเราในเวลานี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะอดทนกับเขาและเข้าใจกับเขาได้ เพราะเรารู้ว่าไม่เป็นไรอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะเติบโต อีกไม่นานเขาจะเป็นผู้ใหญ่และเขาก็จะมีสิ่งดีๆที่ เรามีในเวลานี้เหมือนกับที่พระเจ้าอดทนกับเราได้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือหลักการง่ายๆอยู่3ข้อนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่มีสันติสุขได้ตลอดเวลานะครับเป็นสันติสุขที่มาจากพระเจ้า นะครับผมเดี๋ยวผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะมีสันติสุขจากพระเจ้าได้ตลอดเวลานะครับหรือว่าการที่เราจะมีความสงบสุขท่ามกลาง ความท้าทายหรือปัญหาในชีวิตของเราได้เนี่ยก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ เหนือกว่าสิ่งอื่นใดเนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าใจว่า พระเจ้าเนี่ยได้ทรงใส่ความสามารถในการที่เราจะมี สันติสุขหรือความสงบสุขให้กับเราแล้วในฝ่ายวิญญาณนะครับ นะคือพระเจ้าได้ประทานอำนาจที่จะให้เรามีกำลังที่จะสงบสุขได้ท่ามกลาง ปัญหาหรือความท้าทายแต่การที่เราจะสามารถดึงเอาความสามารถนั้นออกมาได้เนี่ยนะครับเราสามารถทำได้หลักๆอยู่3ขั้นตอนด้วยกันนะครับผ่านทางข้อพระคัมภีร์ที่เราได้โค้ดมานะครับอันแรกก็คือเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนความคิดจิตใจของเราก่อน นะครับ โดยการที่เราเนี่ย ฝังความคิดของเราไว้ใน พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าให้เราอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณตลอดเวลาแบบ ปลีกตัวออกไปใช้ชีวิตอธิษฐานตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้เข้าสังคมกับมนุษย์คนอื่นเลยไม่ใช่นะครับเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตเหมือนกับคนปกติทั่วไปได้ เหมือนกับคนที่เขาอยู่ในโลกในฝ่ายกายภาพได้อย่างปกติเลยเจอปัญหานู่นปัญหานี่เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาเจอ แต่เราสามารถที่จะให้จิตใจของเราเนี่ยสงบสุขได้โดยการที่เรามองไปที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงอยู่ในเรา และเราเป็นคนคนนั้นที่พระองค์อยากจะให้เราเป็น นะครับเรามีข้อมูลเชิงลึกที่เหนือกว่าปัญหาที่เราเจอ นะครับ อันที่สองคือว่า เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อยู่กับโมเมนต์ในปัจจุบันด้วยคือว่าแทนที่เราจะเอาความคิดของเราไปหมกมุ่นอยู่กับปัญหาในอดีตหรือว่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยเราก็เอา จิตใจของเราเนี่ยอยู่กับพระองค์ในปัจจุบัน นะครับแล้วบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณทรงอยู่กับเราในเวลานี้และพระองค์ทรงอยู่ที่นี่นะครับ และสุดท้ายนะครับให้เรามีมุมมองที่ว่า ในอนาคตของเราเนี่ยจะต้องดีกว่าในปัจจุบันอย่างแน่นอน นะครับเมื่อเรา มีความ เชื่อและมีกำลังใจแบบนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่มาถึงเราในวันนี้ที่ทำให้เราเข้าใจความจริงที่พระองค์ต้องการจะสอนเรามากขึ้นผมขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านนะครับ อธิษฐานขอให้พระเจ้าแห่งความรักและสันติสุข และความสงบสุขเนี่ย จะทรงประทานความสว่างให้กับหัวใจของเรา เพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจนะครับว่าพระองค์เนี่ยได้ทรงประทาน สันติสุข ที่แท้จริงหรือความสงบสุขที่แท้จริงให้กับเราแล้วในฝ่ายวิญญาณ และขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์เนี่ยที่จะเป็นเครื่องมือ ที่จะช่วยเรานะครับที่จะสามารถดึงเอา ความสามารถนั้นออกมาเป็นความจริงได้ก็คืออันที่หนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระองค์เป็นเหมือนน้ำที่ล้างความคิดจิตใจของเรา เปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเสียใหม่ เพื่อเราจะได้มีความคิดมีอารมณ์ความรู้สึกมีแรงปรารถนาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงมีนะครับ อย่างที่สอง ก็คือการที่เราเองเนี่ยตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณและพระองค์ทรงอยู่กับเราที่นี่ นะครับเราจะอยู่กับพระองค์ในเวลานี้ กับพระองค์ตรงนี้ที่นี่นะครับ และขอบคุณพระองค์ในประการที่3ก็คือว่าพระองค์ได้ทรงให้คำมั่นสัญญากับเราว่า อนาคตของเราจะต้องดีแน่นอน เพื่อที่เราจะสามารถก้าวไปยังจุดๆนั้นที่พระองค์อยากจะให้เราเป็นและเป็นคนที่มีความหวัง ในสิ่งที่ดีในอนาคตเสมอ และเราเชื่อว่าถ้อยคำของพระองค์ที่มาถึงเราในวันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเป็นบุคคลนั้นที่พระองค์อยากจะให้เราเป็นได้ และความรักความดีของพระองค์จะสำแดงผ่านทางชีวิตของพวกลูกไปยังคนอีกมากมาย ทั้งผู้ที่ยังไม่เชื่อและผู้ที่เชื่อแล้ว ให้เห็นถึงความดีของพระองค์ผ่านทางชีวิตของพวกเรา และพระเกียรติทั้งหมดจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว สรรเสริญพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมนขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่เราได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันและผมเชื่อว่า ในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับทุกๆท่านเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าจะให้สันติสุขแท้กับทุกๆท่าน และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ